ตายหนีได้ทุกอย่าง ยกเว้นกรรม โดยหลวงปู่เทสก์ เทสรังสี ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูผู้ยิ่งใหญ่ ที่สอนให้เราเข้าใจความจริงของชีวิต หลวงปู่เทสก์ท่านได้เล่าถึงความสัมพันธ์ ระหว่างกายและใจ ว่าคือจุดเริ่มต้นของทั้งสุขและทุกข์ เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของจิต เห็นการเกิดของกิเลส และรู้บทบาทของกรรม ที่นำพาเราไปสู่ภพภูมิต่างๆ เราจะรู้ว่าเส้นทางแห่งการหลุดพ้น เริ่มต้นจากการรู้จักกายและใจของตนเองให้ถ่องแท้ เรามารับฟังรายละเอียดในเรื่องนี้กันครับ ตายหนีได้ทุกอย่าง ยกเว้นกรรม โดยหลวงปู่เทสก์ เทสรังสี จากหนังสือเรื่องของความเกิดดับ ของพระนิโรธรังสีคัมภีร์ปัญญาจารย์ วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัยในโลกนี้ นอกจากรูปกับนาม คือกายกับใจแล้ว จะมีอะไรอีก สุขและทุกข์ก็ดี นอกจากทุกข์กายและทุกข์ใจแล้ว จะมีอะไรและที่ไหนอีก เมื่อของทั้งสองอย่างนั้น เกิดขึ้นแล้ว หากไม่ตั้งอยู่บนกายและบนใจนี้แล้ว ก็ไม่ทราบว่ามันจะตั้งอยู่ได้อย่างไรและที่ไหน จิตก็เหมือนกัน ถ้าบุคคลจะทำการใดๆเพื่อให้พ้นไปจากทุกข์ ถ้าไม่ทำให้พ้นไปจากกายและใจนี้แล้ว ก็จะเพื่อประโยชน์อันใด แต่ทุกข์ก็มีอิทธิพลเหนือคำสอนของครูบาอาจารย์ และใครๆทั้งหมด ทุกข์นั่นแหละเป็นเครื่องหล่อหลอมคนให้เป็นคน ให้มีความขยันหมั่นเพียร ให้พึ่งตนเองได้ ให้เป็นครูบาอาจารย์ อบรมสั่งสอนคนอื่นอย่างดีที่สุดทุกข์เป็นมัคคุเทศก์นำทาง ให้คนตั้งตัวได้ ทุกข์เป็นเครื่องดึงดูด ให้คนสร้างความดี ความงาม มีทำทานรักษาศีลเป็นต้น ทุกข์เป็นเครื่องวัดความสุข เสมือนปรอทเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิ ผู้มีความสุขมากสุขน้อย ต้องเอาทุกข์เข้าไปวัดเทียบ ผู้เกลียดทุกข์ไม่ชอบทุกข์ ก็คือผู้ที่ไม่มีปรอท ผู้ชอบทุกข์รักทุกข์ก็คือผู้มีปรอทแต่ไม่ได้ทำการวัด ผู้เจริญฌานและนิวรณ์ห้าได้ ก็ต้องใช้ปรอทนี้เป็นเครื่องวัด กายกับใจนี้เป็นพื้นฐานของโลก ผู้มีปัญญาทั้งหลาย หยิบยกเอาทุกข์อันนี้ ขึ้นมาพิจารณา จนทราบเรื่องของทุกข์ พร้อมด้วยมูลเหตุให้เกิดทุกข์ แล้วปล่อยวางทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้น ได้ด้วยอุบายปัญญาอันชอบ จนบรรลุมรรคผลนิพพานได้ ก็ล้วนแล้วแต่มาตั้งต้นดำเนินไป จากกายกับใจนี้ทั้งนั้น จิตเป็นของหาตัวตนไม่ได้ ต่อเมื่อผสมลงกันเข้ากับกายแล้ว จึงจะแสดงอาการออกมา ให้ปรากฏแก่สายตาของคนอื่น จิตเป็นสภาวธรรมอันหนึ่ง ซึ่งใครๆชี้ไม่ออกบอกไม่ถูก แต่ตัวของมันรู้ตัวมันเอง ถ้ามันส่งสายออกมาตามประสาทต่างๆ เช่นส่งออกมาตามจักษุประสาทเป็นต้น เรียกว่าจิต ถ้ามันไปรับเอาแสงสะท้อนของรูป ที่มากระทบจักษุประสาทนั้น เรียกว่าวิญญาณ ถ้ามันไปยึดเอารูปนั้นเข้ามาไว้ เรียกว่าอารมณ์ ถ้าเกิดพอใจ ดีใจ เสียใจ อะไรขึ้นมา เรียกว่าเวทนา ถ้าเกิดความอยาก ให้มันเป็นอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา หรือไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นอีก เรียกว่าตัณหา ชื่อของจิตนี้มีมาก เรียกตามอาการลักษณะของมัน ที่มันแสดงออกมา ที่สมมุติเรียกชื่อมานี้ เป็นแต่เพียงเล็กน้อย ตามความเข้าใจเท่านั้น ผู้รู้ทั้งหลายอาจเรียกได้มาก และสมมุติได้มากกว่านี้ หรืออาจเรียกชื่อผิดแผกออกไปจากนี้ก็ได้ ที่แสดงมานี้ พอให้เข้าใจถึงเรื่องที่ว่า จิตวิญญาณอารมณ์เวทนา ยังก่อนยังไม่จัดเข้าเป็นกิเลส พอเข้าเขตตัณหาแล้วนั่นแหละ จิตตอนนั้นจึงจะมืดมนเศร้าหมอง ที่เรียกว่ากิเลสตัณหา ก็ต้องเกิดตามสายรูปธรรม มีรูปเสียงเป็นต้น ฉะนั้นเพียงแต่ลำพัง จิตวิญญาณอารมณ์เวทนา จึงยังไม่เกิดกิเลส พอถึงขั้นตัณหาจึงเกิดกิเลส ที่ท่านแสดงถึงเรื่องกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปด ก็จัดตามสายนี้เอง เรื่องทั้งหมดที่อธิบายมานี้ ถ้าหากจิตยังไม่เข้าถึงฌานสมาธิ ระงับอารมณ์ภายนอกให้ขาดออกจากจิตเสียก่อนแล้ว ถึงแม้ชื่อและนามของกิเลส เราจะจำได้แม่นยำสักปานใดก็ตาม จะไม่มีวันรู้หน้าตาตัวจริงของกิเลสเลย เพราะกิเลสเป็นสภาวธรรมอันหนึ่งเหมือนกัน เมื่อจิตที่อบรมดีแล้ว แบ่งภาคออกมาจากรูปธรรมได้ นั่นแหละจิตจึงจะสามารถรู้ตัวกิเลสได้อย่างถูกต้อง กิเลสของจิตเมื่อผู้มาเข้าใจโดยในนี้แล้ว สามารถชำระให้สะอาดบริสุทธิ์ได้ ส่วนกายเป็นรูปธาตุ จะชำระอย่างไรภายในใจก็ยังสกปรกอยู่เช่นเดิม ดีหน่อยเมื่อชำระใจให้สะอาดดีแล้ว อาการกิริยาของกายมันจะเรียบร้อยขึ้น กายกับใจเมื่อผสมโรงกันเข้าแล้ว ย่อมสามารถจะทำกรรมใดๆได้ทุกอย่างไม่เลือก แล้วแต่จิตจะบัญชา แต่ผลกรรม หรือผลงานที่เรียกว่าวิบาก ที่ทั้งสองร่วมกันกระทำนั้น เมื่อยังอยู่ร่วมกัน ก็ร่วมกันรับ ร่วมกันเสวยต่อไป เมื่อรูปแตกกายดับ เขานี้ไปตั้งทับอยู่เฉพาะเขา คือเป็นดินน้ำไฟลมตามสภาพของมันแล้ว คราวนี้จิตจะเป็นผู้รับเคราะห์กรรมแต่คนเดียว เหมือนลูกไม้มีทุเรียนเป็นต้น เมื่อแก่สุกงอมแล้ว หลุดหล่นลงจากต้น โดยไม่ได้บอกกล่าวลาต้นเลย ได้เมล็ดได้เนื้อสุกหอมหวานแล้วก็ไป เมื่อเมล็ดยังไม่ลีบไม่เน่า เขาก็ไปสร้างต้นสร้างผลงอกงามขึ้นอีก จิตก็เช่นนั้นเหมือนกัน เมื่อกายแตกดับไม่รับรู้อะไรแล้ว จิตเป็นผู้รับภาระผลกรรมแต่ผู้เดียว ผลกรรมนี่แหละที่จะนำจิตให้ไปก่อเกิดในภพนั้นๆต่อไป สมดังพุทธภาษิตที่ว่า กรรมสกา จิตสร้างกรรมอันใดไว้ กรรมทายาทา จิตผู้สร้างกรรมนั่นแหละ จะได้รับผลของกรรมนั้นต่อไป กรรมโยนิ กรรมเป็นผู้ให้กำเนิด กรรมพันธุ กรรมเป็นต้นตระกูลของความเกิด กรรมปฏิสรณา กรรมเป็นที่พึ่งของจิต หรือจิตอาศัยกรรมเป็นที่ดำเนินก็ว่า รูปกับนามหรือกายกับจิตนี้ เป็นที่อยู่อาศัยของกามกิเลส ถ้าจิตยังประกอบด้วยกามกิเลสอยู่แล้ว จำต้องมาเกาะเกี่ยวเกิดในกามภูมินี้อีกต่อไป กามภูมิเป็นศูนย์กลางของภูมิทั้งหลาย ผู้ที่จะไปเกิดในสุคติกามาพจรทั้งหกเป็นต้น ก็ต้องมาสร้างสมเสบียงเอาจากนี้ ผู้จะไปสู่อบายภูมิ มีสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น ก็ต้องมาสร้างสมเอาบาปกรรมณที่นี้ทั้งนั้น แม้ผู้ที่ท่านจะถึงมรรคผลนิพพาน ก็ต้องมาสร้างบารมี เอาณที่นี้ทั้งนั้นเหมือนกัน กามภูมิเป็นสถานที่น่าอภิรมย์ชื่นใจ ของผู้ยังไม่อิ่มไม่พอในกามทั้งหลาย จึงได้นามเรียกว่า กามคุณห้า ได้แก่ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งห้านี้ อำนวยคุณประโยชน์ให้แก่ผู้ยังต้องการ และปรารถนาอยู่นั่นเอง แต่ผู้มีปัญญาพิจารณาเห็นโทษของกามคุณทั้งห้าแล้ว รู้สึกอิ่มพอและเบื่อหน่ายสละถอนเสีย ดังได้อธิบายมาแล้วในกามานาทีภพ จิตที่พอใจรักใคร่ติดมั่นอยู่ในกามภูมิ ย่อมยินดีพอใจอยู่กับอารมณ์ทั้งห้า มีรูปเป็นต้น แม้จะประกอบกรรมใดๆ ก็ย่อมหวังผล เพื่ออารมณ์ทั้งห้านี้ทั้งนั้น เมื่อกายกับใจยังร่วมกันสร้างกรรม ที่เป็นกามาพจรกุศลอยู่ ผลที่ได้รับก็ร่วมกันเสวยต่อไป เมื่อกายทรงอยู่ตลอดกาลอายุไขดับไปแล้ว ผลกรรมนั้นยังไม่สิ้น จิตก็รับภาระต่อไป กรรมจะเป็นมัคคุเทศก์นำจิตให้ไปเกิด ในคติที่เป็นกามภูมิต่อไป จึงสมกับพุทธภาษิตที่ว่า กัมมังสัตเต วิภัชติ ความว่ากรรมที่สัตว์ทั้งหลายทำไปแล้วนั่นแหละ จะเป็นผู้จำแนกสัตว์ให้เป็นไปตามอำนาจของมัน คนเราจะตกแต่งเอาตามใจชอบไม่ได้ ผู้มาพิจารณาเห็นโดยในนี้แล้ว จึงควรสร้างแต่กรรมดี อันจะนำตนให้ไปเกิดในภูมิอันสุขที่ตนปรารถนา ก่อนจะถึงโอกาสนั้น กายและจิตเมื่อยังปกติดีอยู่ ย่อมทำงานร่วมกันได้ทุกๆกรณี หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชำรุดพิการนั่นแหละ จึงจะทำร่วมกันไม่ได้ เพราะขาดสายสื่อสัมพันธ์กัน สายสื่อสัมพันธ์ที่ว่านี้ หลักวิชาแพทย์เขาเรียกว่า เซลล์ เช่นเซลล์สมอง สั่งงานให้คิด ให้ส่งส่วยไปต่างๆนานาเป็นต้น ทางพุทธศาสนาเรียกว่าประสาท เช่นประสาทตาทำให้เห็นรูป ประสาทหูทำให้ได้ยินเสียงเป็นต้น แต่บางทีหมอเขาก็เรียกคนที่มีความคิดไม่ปกติว่า คนประสาทเสื่อมเหมือนกัน จะอย่างไรก็ตาม นักอบรมจิตหรือผู้ภาวนากรรมฐาน เชื่อมั่นลงแน่แน่วทีเดียวว่า คนตายจิตออกจากร่างแล้ว ไม่ยอมรับรู้เมื่อร่วมทำงานด้วยเซลล์หรือประสาท เซลล์หรือประสาทก็จะไม่มีผลอันใดทั้งหมด เมื่อความอบอุ่นยังมีอยู่ เซลล์หรือประสาทก็อาจจะยังมีปรากฏอยู่ก็ได้ แต่ไม่มีอันใดเป็นเครื่องรับรอง เพราะจิตผู้รับรู้ไม่มีเสียแล้ว เรื่องนี้เราจะสังเกตเห็นได้ จากสัตว์ที่ตายใหม่ๆยังมีไออบอุ่นอยู่ ประสาทหรือเส้นเลือดของมัน ยังกระตุกเต้นอยู่เลย นั่นแสดงว่าเซลล์หรือประสาทมันยังทำงานอยู่ แต่ชีพจรหรือลมมันอ่อน จนไม่ปรากฏเสียแล้ว ที่อธิบายมาทั้งหมดนี้เพื่อแสดงให้เห็นว่า เซลล์หรือประสาทมิใช่จิตเป็นผู้รับสัมผัสนั้นเท่านั้น จิตต่างหากเป็นผู้รับรู้สัมผัสนั้นๆแต่ก็ยัง ไม่ทำให้เกิดกิเลสอันใดขึ้นมาก่อน ต่อเมื่อเกิดตัณหาอุปทานดังได้อธิบายแล้ว จึงจะเกิดกิเลสขึ้นมา ฉะนั้น ถึงเซลล์หรือประสาทจะร่วมทำกรรมจะร่วมทำกรรมด้วยกันกับจิตก็ตาม แต่เมื่อยังอยู่ร่วมกัน ก็ร่วมกันเสวยผลของกรรมนั้นสืบไป เมื่อเซลล์หรือประสาทชำรุด ทำงานตามปกติร่วมใจไม่ได้แล้ว กายแตกดับ ผลของกรรมนั้นใจจะเป็นคนรับเอาแต่ผู้เดียว แล้วผลกรรมคือวิบากนั่นแหละ จะเป็นมัคคุเทศก์นำจิต ให้ไปเกิดในที่นั้นๆส่วนเซลล์หรือประสาทอันเป็นรูปธาตุ ไม่สามารถสลายตัวหนีไปจากกามภูมิพื้นดินอันนี้ได้ สลายตัวจากนี้แล้วก็ไปก่อตัวขึ้นในที่อื่นอีกต่อไป พระอริยเจ้าที่ท่านชำนาญ ในการเข้าฌานบังคับจิต ให้อยู่ในองค์ฌานอย่างเต็มที่ เข้านิโรธสมาบัติอยู่ได้ตั้งอาทิตย์ ลมหยาบๆไม่ปรากฏระบายออกมาทางจมูกเลย เรียกว่าดับลมหายใจเข้าออก แต่ยังไม่ตาย ร่างกายทุกส่วนยังปกติอยู่ตามเดิม แต่หมดความรู้สึกใดๆทั้งสิ้น ส่วนลมอันละเอียด ที่ซาบซ่านไปตามสัมภางกายยังมีอยู่ ถึงเซลล์หรือประสาทจะยังทำงานอยู่ก็ตาม แต่จิตไม่มารับรู้ด้วยแล้ว พอจะสรุปได้ว่า คนเรานี้เมื่อรูปกับนาม คือกายกับใจยังปกติอยู่ ก็ทำงานร่วมกันไป บางทีจิตคิดจะทิ้งกายก็ทิ้งเอาเฉยๆ โดยกายไม่ยอมรับรู้ด้วย ก็มีดังกล่าวมาแล้ว บทกายจะเบี้ยวจิตก็มิใช่ย่อยเหมือนกัน อยู่ดีๆบางทีช็อกตาย รถทับตาย ตกเครื่องบินตาย เส้นโลหิตแตกตายจิปาถะ ทั้งๆที่จิตไม่ได้มีเรื่องอะไรกับกายเลย มันแปลก กายกับจิตนี้ก่อนเขาจะมาอยู่ร่วมกัน ก็ไม่ได้สนิทสนมกันมาแต่ก่อนเลย เวลาเขาจะแยกทางกันไป ก็ไม่ได้บอกเล่าเก้าสิบอะไร โดยเขาไม่ได้มีเรื่องอะไรกัน โดยเขาไม่ได้มีเรื่องอะไรกันสักนิดเดียว แล้วก็ไม่มีใครจะอาลัยอาวรณ์ถึงกันและกันเลย แยกทางกันไปแล้วก็แล้วกัน ถ้าอย่างนั้น อะไรเล่า เมื่อเจ็บหรือจนจะตาย ทำให้เป็นทุกข์เดือดร้อน พระพุทธเจ้าตรัสว่านั่นคือกิเลส ใจมันไปหอบเอากิเลสมาไว้ที่ใจ คนเราเลยถือว่าใจเป็นกิเลส หากใจเป็นกิเลสเสียเอง แล้วใครเล่าจะชำระใจให้บริสุทธิ์ได้ ใจไม่ใช่กิเลส กิเลสไม่ใช่ใจ แต่ใจไปรับช่วงเอาผัสสะ อันเกิดจากอายตนะ เช่นตาเห็นรูปเป็นต้น แล้วเอามายึดไว้ที่ใจ จนเกิดความรักใคร่พอใจ หรือเกลียดโกรธไม่พอใจ จึงทำให้ใจมัวหมอง เพราะของสิ่งนั้นเป็นเหตุต่างหาก จึงเรียกว่า กิเลสธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะหก เป็นบัญญัติธรรมบอกให้รู้ว่า สิ่งนั้นชื่อว่าอย่างนั้น มีหน้าที่อย่างนั้นๆต่างหาก จิตเป็นผู้เข้าไปยึด เอาบัญญัติธรรมมาเป็นตนเป็นตัว แล้วบัญญัติธรรม ทำงานตามหน้าที่ของมันอยู่ จิตก็เลยถือว่าตนเป็นผู้รับหน้าที่ทำงานไปเสียเอง จึงเข้าใจว่า จิตของตนเป็นกิเลส ธาตุแท้ของตะกั่วก็เป็นตะกั่วอยู่ตามเดิม ถึงแม้จะผสมเข้ากันกับทองคำแล้วก็ตาม เมื่อไล่ทองคำออกแล้ว ตะกั่วก็ต้องเป็นตะกั่วอยู่ตามเดิมนั่นเอง กายเป็นรูปธาตุ จิตเป็นนามธรรม สังขารเป็นอาการของจิต คิดปรุงแต่งรูปธาตุมาเป็นพาหนะให้ชั่วระยะหนึ่ง เมื่อหมดความจำเป็นแล้ว ก็ทอดทิ้งไปที่เดิมของมัน สังขารจิตรกรช่างใหญ่สร้างโลก ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย โลกนี้จึงกว้างใหญ่ไพศาล หาประมาณไม่ได้ จะเห็นนะครับว่า ชีวิตนั้นเป็นเพียงการเดินทางร่วมกันชั่วคราว ระหว่างกายกับใจ เมื่อถึงวันแยกทาง กายกลับสู่ดินน้ำลมไฟ ส่วนใจ ยังต้องรับผลกรรมต่อไป หากเรายังหลงยึดกิเลส ก็จะเวียนว่ายไม่รู้จบ แต่ถ้าใช้ทุกข์เป็นครู พิจารณากายใจด้วยปัญญา เห็นความจริงตามธรรม ถ้าใจเราไม่ยึด ไม่ติด ไม่เอากิเลสมาผูกตัวเองไว้ กรรมก็จะหมดอำนาจที่จะลากเราไปเกิดซ้ำๆ เราก็จะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้นะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ